สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ และดิฉันนะคะรันณัฐมนการศินิกรโชตินะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะ เมื่อวันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ เรามีโอกาสได้ตีแผ่ทุกเรื่องราวเจาะลึกทุกความสำเร็จของบุคคลท่านหนึ่งนะคะ และวันนี้นะคะรันก็ยังคงอยู่กับพี่มินนะคะ ขออนุญาตเรียกพี่มินเลยละกัน วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของคำถามที่เป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลยค่ะ ว่ากว่าที่จะได้มาเริ่มต้นทำธุรกิจกับ Joy and Coin พี่มินมีโอกาสได้ทำธุรกิจอื่นๆ ธุรกิจอะไรมาก่อนบ้างนะคะ และทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับ Joy and Coin นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาถามคำถามนี้พร้อมๆกันค่ะ แต่วันนี้ต้องขอต้อนรับสาวสวยท่านนี้ก่อนเลยแล้วกัน ยังสวยและยังดูเด็กอยู่เลย <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตให้พี่มินแนะนำตัวเองให้คุณผู้ชมได้อีกครั้งแล้วกันค่ะ ด้านนี้เลย
ค่ะ ชื่อณปภัส พัฒนาพิษนะคะ ตำแหน่ง Director Twin นะคะ
พี่มินอายุเท่าไหร่นะคะ ทำไมหน้าเด็กเด็ก <laughs>
<laughs> สามสิบเจ็ด ค่ะ
เออมองไม่ออกเลย
<chuckles>
ยังนั่งคิดอยู่เลยว่าแบบ เอ๊ะ จะเรียกยังไงดีนะ
อืม
ลองถามนี้แล้วกันค่ะ เอ่อ วันนี้เนี่ยเรา เราอยู่กันมาเมื่อวันอังคารแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ต้องอยากรู้มากๆเลย สาวสวยแบบนี้ ก่อนที่จะมาทำธุรกิจกับ Joy and Coin พี่มินทำอาชีพเกี่ยวกับทางด้านไหนมาก่อนคะ
ก่อนทำ Joy and Coin เริ่มตั้งแต่ อ่า จบมาแล้วก็ทำงานประจำนะคะ
ค่ะ
ทำงานประจำได้ปีหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับ อ่า บริษัทคอมพิวเตอร์อะค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้น คือเป็นคนที่ไม่ชอบทำงานประจำ เราชอบงานที่อิสระ ทำไปได้เที่ยวไปได้เงินด้วยนะคะ
อืม
ก็มาจับธุรกิจตัวหนึ่งเป็นธุรกิจจิวเวลรี่อะค่ะ ก็เปิดร้านขายจิวเวลรี่เองอะค่ะ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับด้านตัวสินค้าทำเล
ค่ะ
แล้วก็คนต่างๆนะคะ ก็เลยมองหาธุรกิจเสริมอย่างอื่น ตอนแรกก็ทำธุรกิจ อ่า ขายตรงอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้มาเจอกับ Joy and Coin เมื่อแฟนเขาแนะนำมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
มันย้อนถามไปสักนิดนึงแล้วกันค่ะ บอกว่าจบมาปุ๊บอย่างแรกเลยนี่ทำ ค่ะเป็นคล้ายๆกับงานประจำคือเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะหนึ่งปีเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช
ค้นพ่บตัวเองเลย
ไม่ ไม่เออ
ว่าไม่ใช่ละเจ็ดแปดโมงเช้าแล้วตอกบัตรอีกใช่ไหมคะ
ใช่ๆ ไม่ชอบทำงานที่อยู่กับที่อะค่ะ
ค่ะ
ชอบงานที่อิสระ เที่ยวไปทำงานไป
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วทำไมถึงมาเป็นจิวเวลรี่อะคะงานที่สอง
เอ่อ พอดีญาติอะค่ะเป็นโรงงานเกี่ยวกับจิวเวลรี ก็เลยรับเข้ามาขาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เลยเปิดร้าน ด้วยธุรกิจเศรษฐกิจตอนนั้นก็ไม่ค่อยดี แล้วก็ขายได้ไม่ค่อยดี ก็เลยปิดกิจการลง แล้วมาทำอาชีพธุรกิจค
ค่ะ อืม
เครือข่าย
แต่ว่าตอนนั้นก็คือเอ่อเป็นธุรกิจเครือข่ายเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกที่หนึ่ง
เต็มเวลา ใช่ค่ะ
ทำไมถึงสนใจที่จะเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายอะคะ
อืม ก็อย่างแรกเลย ชอบ ชอบงานด้านนี้อะค่ะ
ค่ะ
คือทำมากได้มาก ได้เที่ยวไปทำงานไป มันอิสระ แล้วรายได้มันไม่ได้หยุดอยู่กับที่เหมือนงานประจำ หรือว่าธุรกิจส่วนตัวอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ทำมากได้มากจริง ๆ แล้วก็ได้เงินเข้าทุกวันเลย
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่พี่มินบอกว่ามีโอกาสได้เข้ามาได้เข้ามาสู่วงการธุรกิจเครือข่ายนานไหมคะกี่ปีแล้วคะ
ก็ สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
โอ้โฮ
ปีได้มั้งคะ
นานเหมือนกันนะสิบเอ็ดสิบสองปีนะคะคือทำธุรกิจเครือข่ายที่เก่ากี่กี่กี่ปีอะคะ
แค่ปีเดียวอะค่ะปีเดียว
แล้วก็รู้สึกว่ามันมันเราอาจจะไม่ใช่ทางนั้นหรือว่า
ใช่ค่ะ
มองว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ๆ
แล้วอย่างไรมันถึงกลายมาเป็นว่ามีโอกาสมาเห็นช่องทางยังไงที่ Joy and Coin บ้างอะคะ
คือเข้ามา Joy and Coin โดยที่แบบเพื่อนแฟนอะค่ะเป็นคนแนะนำเข้าสู่ Joy and Coin พยายามรบเร้าให้เข้ามาฟังเรื่อย ๆ นะคะที่บริษัท ตัวเองก็พะ กับแฟนก็พยายามจะหนี เพราะว่าไม่เอาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายาม
ลองมาแล้วหนึ่งปีแล้วแล้วรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่อืม
ค่ะก็พยายามอืมก็พยายามหนี หนีได้ ปีสอง ปี เงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ เออ ทนความเกรงใจเขาไม่ไหว ก็เลยได้เข้ามาฟัง
ค่ะ ปัญถามแบบนี้ค่ะเมื่อวันแรกที่มีโอกาสได้เข้ามาฟังเนี่ยมันแตกต่างยังไงกับจากที่เราเคยรู้สึกว่าติดลบกับธุรกิจเครือข่ายไปแล้วทำไมถึงรู้สึกว่าพร้อมที่จะเปิดใจที่จะเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับ Joy and Coin
เปิดใจครั้งแรกก็ด้วยผลิตภัณฑ์หย่งเหิงเลยนะคะว่า ตัวเองใช้ดีมาก เพราะว่าเมื่อก่อนประจำเดือนผิดปกติเลือดจางนะคะ
ค่ะ อืม
อืม ก็พอได้ทานที่บริษัท ที่บริษัทจะมีให้ชิมยานะคะ
ค่ะ
พอมาชิมแค่ครั้งเดียว ครั้งแรก กลับไปนี่ ประจำเดือนมาเลย จากที่ไม่มาเป็นปี
แสดงว่าเป็นคนมีประจำเดือนอืม
ไม่มาเป็นปี สอง ปีหนึ่งมา ค
ต้องเหมือนพี่สาวเราแน่เลยอะแต่ของพี่สาวเราเนี่ยเขาจะมีประจำเดือนที่แบบไม่ปกติเพราะว่าเขาอ้วน
ครั้งหนึ่ง อ๋อ
แต่อย่างงี้เนี่ย ตอนไปตรวจสุขภาพคือมันเป็นเรื่องของระบบภายในใช่ไหมคะฮอร์โมนก็คือพอได้มีโอกาสได้ดื่มหยงเหิงก็รู้สึกว่าสุขภาพเนี่ยมันมี
ฮอร์โมนใช่ค่ะ
มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อย่างแรกเลยประทับใจผลิตภัณฑ์ก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
และอย่างไรทำไมถึงคิดว่า เอ้ย ผลิตภัณฑ์ดีแล้วทำไมถึงตัดสินใจว่ามาร่วมทำธุรกิจอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ค่ะ ก็จากที่ตัวเองได้ทานดีแล้วนะคะ ก็ได้บอกต่อกับเพื่อนคนรู้จัก เงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ผลตอบรับก็ดี ดีมาต่อเนื่องเลยค่ะ
ค่ะ
คนสั่งซื้อสินค้ามาตลอด แล้วรับรายได้เข้าทุกวันไม่เหมือนงานประจำอะค่ะ
อืม ค่ะ รันถามแป๊บนึงค่ะ พี่มินคือ พี่มินมีโอกาสได้เข้ามาฟัง เอ่อ แผนการตลาดของ Joy and Coin ในครั้งแรก พี่มินมีความรู้สึกยังไงในตอนที่ฟังตอนนั้นบ้างคะ
ตอนแรกรู้สึกเฉย ๆ ไม่ได้สนใจอะไรเลยค่ะ
อืม
แล้วยังไม่ได้สมัครในตอนครั้งแรกด้วยซ้ำ
ค่ะ คือครั้งแรกเหมือนแบบยังไม่ได้คิดอะไรมากมาย
อืม
แต่ว่า
ใช่
อ่ะ มาเพราะเกรงใจ
ค่ะ
เขาขอให้มาเนี่ยเป็นปีแล้ว ถ้าไม่มานี่เราก็รู้สึกว่า เออ ดูเหมือนจะใจร้ายเกินไป
ค่ะ
พอมาปุ๊บได้ดื่ม ได้ ได้ ได้นำผลิตภัณฑ์หยงเหิงเนี่ยไปใช้กับตัวเองก็ดีขึ้น แล้วก็เลยลองขายดู
อืม
โดยที่ตอนนั้นเนี่ยเราถามมินก่อนที่ตอนที่ขายเนี่ย พี่ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาเรียนรู้กับการทำธุรกิจกับ Joy and Coin หรือยัง หรือว่ายังไม่ได้คิดเลยเลย ลองขายดู
อา ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ ก็ลอง ลองไปเรื่อย ๆ เออได้ผลตอบรับมา
ค่ะ
แฟนก็เลยสมัครก่อน
เป็นแฟนก่อน อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็พี่มินค่อยลงสมัครต่อแฟน
ค่ะ ก็คือเป็นแฟนพี่มินปิด ปิดโกไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นพี่มินเอง
ค่ะ โดยไม่ได้ใช้เงินตัวเองเลยนะคะ ก็คือยาชุดนั้นก็เอาไปขาย
ค่ะ อืมแล้วก็คือได้
ค่ะ
ได้เงินมาแล้วก็เออเอามาปิดเป็นปิดโกของตัวเองอืม
ปิดโกของตัวเองค่ะ
พอเริ่มปิดโกแล้ว คราวนี้เราถึงต้องเริ่มถามแล้ว มองมันเป็นธุรกิจหรือยังคะ
ก็เป็นแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นแล้ว
มากันทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
ทั้งแฟนด้วยเลย
ใช่ แฟนแฟนนี่ปิดกิจการร้านประดับยนต์เลยนะคะ
รันว่าดีนะ เหรอโอ๊ย
ค่ะ
คือก่อนที่จะปิดนี่คือหมายถึงว่าก็ได้เข้ามาทำธุรกิจนี้
แต่แต่ ใช่ๆ
ได้ ได้เข้ามาทำกับ
สักระยะ
Joy and Coin นี้สักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ถึงค่อยปิดใช่
เขาเห็น เขาเห็นอะไรใน Joy and Coin
ก็เห็นรายได้ที่ว่า เออ แบบเข้ามาตลอด มาทุกวัน
ค่ะ
ส่วนงานที่เขาทำอยู่ร้านประดับยนต์น่ะค่ะ มันต้องลงทุนหมุนเวียนเป็นเงินหมุนไปเรื่อย ๆ อะค่ะ
อืม
เงิน ส มันก็จมอยู่กับสินค้า แล้วก็งานบริการแต่ตัวนี้ไม่ใช่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันได้มาเท่าไร มันก็เป็นกำไรแล้ว
อืม
ค่ะ
ซึ่งมันก็แตกต่างกันมันก็ทำให้เรามองเห็นนะคะจริง
ใช่ ค่ะ
ๆ มันต้องบอกแบบนี้ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีของพี่มินมาก ๆ เลย จากที่รันเคยสัมภาษณ์หลาย ๆ ท่านนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยตัวเองทำคนเดียว เสร็จแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ คุณแฟน อะไรงี้ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยในช่วงแรก แต่อันนี้มันเหมือนแบบว่าจับมือกัน
อืม
แล้วก็เราช่วยกัน แล้วก็
ใช่ๆ
ร่วมทำนะคะ จริง ๆ คุณผู้ชม ครั้งแรกที่รันเห็นพี่มินนะ รันก็นั่งคิดอยู่ว่า <tsk> พี่ หมิ่นเขาจะพูดได้ไหมนะ ดูเขาเป็นคนเรียบร้อยมากเลย
<chuckles>
ว่าความคิดรันไง คิดว่าคนที่จะทำธุรกิจเครือข่ายได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบพูดเก่ง
อืม ๆ
ขายเก่ง แต่จริงๆแล้วหนูว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมคะอืม <chuckles>
ใช่ค่ะ เราได้ลูกทีมเก่งด้วย
อืมโชคดีจังเลย
อืม <chuckles>
นะคะ แล้วก็ลูกทีมก็สามารถช่วยได้ด้วย
ใช่ ๆ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะนะคะ เราจะมาพูดถึงปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่ทางพี่มินแล้วก็แฟนได้เจอกันบ้างดีกว่า รันเชื่อว่าพอได้เริ่มเข้ามาทำเป็นธุรกิจและต้องมี upline และต้องมี downline และปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ที่พี่มินได้เจอมีอะไรบ้าง และพี่มินสามารถแก้ไขได้อย่างไรค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ เจอกันช่วงหน้าค่ะ